ร้านป้าเอื้องป้าอิ้งนะเราเคยมากินที่นี่เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วครับนี่ตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับที่นี่ ก็เมื่อก่อนเรามากินนั่งโต๊ะนู้นนะบรรยากาศยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะเดี๋ยวลองดูครับตอนนี้นี่ ปูนะครับนี่เนื้อปูผัดต้นหอม นี่นะฮะแล้วนี่ก็หอยเชลล์ ผัดเนย เดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับที่ร้านป้าเอื้องป้าอิ้งตอนนี้นะครับ
ร้อนร้อนเลย
เนื้อปู โอ้โห เดี๋ยวดิ ควันขึ้นเลยดีเลยเนี่ย
อร่อยอ่ะ
มาแล้ว มาแล้วครับนี่ปู ปูดู ปูก็ต้องอย่างนี้นะ
ปูเน้น
นี่400กว่าบาท480นี่หอยแมงภู่ครับ
ๆไม่แพง
ก็มากินมื้อนี้ก็นะผมว่าเหมือนเดิมเลี้ยงภรรยาผมลูกช่างเลี้ยงแล้วนี่น้ำจิ้มเขาซีฟู้ดรสเด็ด ลองชิมดู เขาขายไว้น้ำจิ้ม ปูแกะ480ก็โอเคนะ นี่เอาแบบเนี้ย โหโคตรฟินกินมื้อนี้ภรรยาผมต้องเลี้ยงผมนะ แต่ไม่เป็นไรเขาเอาค่าพูลวิลล่าแล้วเมื่อกี้1,900
แบบนี้
โอเคอย่างนะครับนี่ส้มตำไทย ส่วนนี้ก็ต้มยำ
กินหมดไหมเนี่ย
หมดดินี่ต้มยำดูเลยเห็นไหมดูดิปู
ในสตอ
ปูอร่อย กระดองนะมี มาให้เป็นอย่างนี้
พรุ่งนี้เรามา
เดี๋ยวแวะมาดิ
ค่อยสั่งก็ได้
เปิดกี่โมงถามเลย พี่ดวงก็ชอบแซวอ่ะ
ค่ะ ซีฟู้ดคือป้าแบ่งขายให้ได้แค่แบบ50 บาทถึงหนึ่งแค่แบบประมาณ
ไม่หมายถึงว่าปูเนี้ยซื้ออย่างเงี้ยกลับบ้านได้ป่ะ
อ๋อแต่ถ้าปูอย่างนี้ซื้อกลับบ้านป้ามีน้ำจิ้มให้อยู่แล้ว
อ๋อ
เพิ่ม
ค่ะได้
พรุ่งนี้พี่ได้มาอีกซื้อให้ลูก
ดูวันนี้เขาแถมให้อยู่แล้ว
อย่างนี้คือ30 บาท
ได้
เอาสองชุดอ่ะ
ตอนนี้ภรรยาผมก็แกะหอยอยู่นะเนี่ย ภรรยาผมไม่กินแล้วนะเหลือแต่ผมกินคนเดียวแม่งโหตายแน่เลยวะ ไม่เป็นไร กินไป โอเคนะ ใครมาแถวนี้ก็ลองมากัน ปราณบุรีชื่อร้านป้าเอื้อป้าอิง ไม่ได้มากินตั้งนานแล้วหลายปีมากโอเคครับ Masterhup ครับสวัสดี